ครับผมกราบสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีประจำช่วงเช้าวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ครับ บ่ได้พ้อกันโดนนะครับผม เนื่องว่าติดเฮ็ดเขานะครับ ซึ่งช่วงหันงัวหายากแฮงครับผม พ่อค้าก็ไปหาเขานะครับ ไปเฮ็ดเขานะครับบ่มีเวลาได้หางัวครับ มาครับ นี่มาโคมหนึ่งครับผม พอได้เปิดแบ่งพ่อพี่น้องครับ แม่ลูกผู้ครับผม งัวลูกแรกเลยครับ ไทยพื้นเมืองเฮาครับผม ส่วนสูงอยู่ 125 นะครับ 125 เนี่ยครับ ลูกแรก ลูกตัวผู้ครับ งามๆเลยครับ เนี่ย จับจูงง่ายครับ จับจูงง่าย บ่หึดบ่หัดคนนะครับผม ลูกสิได้ท่านได้พ่อเดือนนะครับ ลูกไส้นะครับ ออกท่านได้พ่อเดือน ทรงลูกเบิ่งครับ ตัวดีคักเด้อครับผมนี่ น้อยๆนี่ นี่ โคมนี่ 12,900 บาทนะครับ 12,900 บาทครับผม รวมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรก เก็บเงินหน้าคอกเด้อครับ กันกลไกตามตลาดครับ ช่วงนี้งัวก็สิราคาดีจักหน่อยนะครับ ราคาดีจักหน่อย 12,900 บาทครับ แม่ลูกผู้นะครับ แม่สดๆครับผม งัวลูกแรกครับผม งามพร้อมครับ แม่เพิ่นเนื้อหนังดีครับ มาทำการโทรมานะครับ 0843211599 นะครับผม ผมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรก 200 กิโลเมตรแรกเก็บเงินหน้าคอกนะครับ บ่ต้องเสียมัดจำก่อนแม้แต่บาทเดียวครับ งัวไปถึงท่านแล้วค่อยได้จกเงินจ่ายนะครับผม 12,900 บาทนะครับผม โทรมาครับ 0843211599 ครับ ประกันตำหนิให้นะครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกแหละครับ ถกถอนนะครับ บ่ต้องห่วงครับ ว่าเขาเอิ้นดำเม็ดบักขามนะครับ ดำเม็ดบักขาม ดำออกแดงครับ ลูกไส้แดงแป๊ดเลย ไทยพื้นเมืองเฮานะครับ ส่วนสูงอยู่ 125 127 นะครับ ช่วงนี้ครับ ประกันให้ 125 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม มักนำกันสนใจนำกันโทรมานะครับ แล้วเปิดคอกถ่ารับอยู่หน้าคอกได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ กราบสวัสดีครับ